Hailuo AI สร้างวิดีโอสุดเจ๋งเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมี AI อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น AI สัญชาติจีนนะครับ ที่เอาไว้ใช้สร้างวิดีโอนะครับ ได้ ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็มีคุณภาพสุดเจ๋งอีกตัวหนึ่งนะครับ มีชื่อว่าเนี่ยครับ hailuo AI นะครับ เราไปดูวิธีการใช้งาน hailuo AI เลยนะครับ เราเปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไปพิมพ์คำว่า hailuo AI นี่นะครับ นี่นะครับ hailuo AI นะฮะ จากนั้นเราก็ Enter เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนี่นะครับ นี่สังเกตโลโก้นะครับ แล้วก็บอกว่า Hailuo AI Video Generator นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ ตอนแรกนะครับเราก็ลงทะเบียนนะครับ เข้าใช้งาน ก็ลงทะเบียนด้วย Gmail นี่แหละนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนเข้าใช้งานแล้วภาพโปรไฟล์เราก็ปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับ แบบฟรีนะครับ นี่นะครับฟรีนี่เข้ามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือวิดีโอที่เขาสร้างไว้แล้วนะครับ นี่เป็นหนังแบบนี้นะครับ หรือเป็นนี่แฟชั่นแบบนี้ก็ได้นะครับ ลองเอาพร้อมที่เขามีอยู่แล้วภาพเหล่านี้นะครับ เอามาใช้ดูนะครับสมมติว่าเอาพร้อมตัวนี้ครับมาตรงนี้นะครับ Copy prompt นะครับ Copy prompt จากนั้นก็เอามาวางลงตรงนี้นะครับ Ctrl V นะครับ จากนั้นเราก็มาคลิกที่ แถบสีขาวนี่นะครับ มีตัวเลข 30 นี่นะครับ คลิกนะครับ เราก็รอนะครับ นี่ครับ ก็รอให้ generate ออกมานะครับ ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเมื่อครบ 100% แล้วเรามา ดูผลงานกันนะครับ
A few moments later.
เรียบร้อยครับ เราไปดูผลงานกันนะครับ ลองคลิกดูครับ นี่นะครับ ใช้พร้อมนะครับจากตัวอย่างที่เขามีให้นะครับมาสร้าง ด้วย Hailuo AI นะครับ ก็ได้ วิดีโอ แบบนี้ครับ ฉะนั้น ถ้าเราไป พิมพ์ พร้อมนะครับที่ละเอียดละเอียดนะครับ อธิบายให้ชัดเจนด้วยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็นำมาสร้าง โดยให้ AI จาก Hailuo นะครับ สร้าง ก็จะได้ภาพ วิดีโอ แบบสมจริง ดังนี้เลยนะครับ เมื่อได้แล้วครับ เราก็มาที่ ปุ่มตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด